เหลือ
เหลือเป็นลิมิต n เข้าสู่ infinity แล้วก็ดึงตัวเลขลงมาก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ จัดสมการนี้หน่อย แล้วก็ take limit เข้าไปทีละตัวครับ ทีละเทอมของมัน
ครับ
เป็นอันนี้ก็เป็นลิมิต n เข้าสู่ infinity คูณกับลบ7ส่วน n กำลังสองนะครับ แล้วก็ไล่ตัวเลขไปเรื่อยๆ แล้วก็จากทฤษฎีครับ ถ้าเป็นตัวเลขธรรมดา ตัวเลขหารด้วย n กำลัง r r เป็นจำนวนใดๆ มันจะได้ศูนย์ครับผม ดึงตัวเลขมันจะได้เป็น0บวก0ลบ3ส่วนด้วย0ลบ4จะได้เป็นลบ3ส่วน4
ครับ อ่ะมีเทอมไหนบ้างที่เราว่าเป็นศูนย์นะ มีเทอมไหนบ้างที่เข้าสู่ทฤษฎีบทเรา
ก็เป็นเทอมมาลบ7ส่วน n กำลังสอง2ก็เป็นจำนวนใดๆก็เป็น0ครับผม5ส่วน n กำลัง4อันนี้ก็เป็น0แล้วก็6ส่วน n กำลัง4ก็ได้0ครับ ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็น3กับ4เท่านั้น
ครับอัน
แล้วก็ดูเครื่องหมายข้างหน้าเอา
ครับ
ครับ
แล้วทฤษฎีบทที่เราว่านี่มาจากหนังสือเล่มไหนครับ เล่มแคลตัวนี้
แคลคูลัส2ครับ
อ๋อ ก็คือตัวที่เป็น1ส่วน n กำลัง